โอ้มาต่อมาภารกิจอะไรดี นี่ทำแล้ว เริ่มเพิ่มเลเวลไหมเอาให้มันเนี่ยเหลืองๆเนี่ย มาดี ก็มาดีครับ ก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว เอากดผิดอีก ภารกิจเหลืองๆภารกิจเหลืองๆอันนี้ นี่ภารกิจนี้นี่หนักไปแบบเราอยากได้แบบคลิปสั้นๆไง normal ไปก่อน มัน ลอง นี้ รีบ
If I'm ready for action?
โอเค
Ha!
ปืนเหมือนเดิม ครับ
Who do you
โอ้ไม่มี Assault Rifle เหรอครับเนี่ย โอ้ไม่เอาหรอก มันต้องใช้ Assault อ่ะมันถึงจะมัน กัน มีช็อตกันน่าสนใจ ช็อคเวฟ อันนี้ดีกว่า อันนี้กระสุน อ่ะ drop ammo กระสุนเหมือนจะให้เยอะอยู่แล้วนะ โอเคเป็นระเบิด เอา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  อันนี้เลยว่ะระเบิด โอเค พร้อม กดมาคนเดียวเลยฮะ จุดลงก็จุดใกล้ๆสวยมันรออะไรจุดไกลๆ
E X U. As you are well aware, to defeat one's enemy, one must know one's
น่าจะมีแค่สามคลิปนะ คลิปนี้ เพราะว่าเล่นแบบ คลิปละพื้นที่ไงพื้นที่สีเขียวเราก็รู้แล้ว
Not long ago, a unit was kidnapped to gather dinosaur eggs for research.
ว่าระดับเท่าไหน พื้นที่สีเหลืองระดับเท่าไหนพื้นที่สีแดงระดับเท่าไหนโอเคสาม
We unfortunately seem to have lost contact with them and...
คลิป ตัดจบชับ
Well,
สิ้นปี ไม่รู้
I need you to go in.
จะทำเกมอะไรดี
Find out what happened to our unit, get them out.
เพราะว่าเกมมัน มันคิดมันคิดไม่ออก โอเค
Let's keep it simple today.
ไป
No unnecessary risks.
พูดแต่เมื่อกี้เลือดผมจริงอะนะแต่แค่ถ้าเอามุมของบุคคลที่สามมา รู้เลยว่าตัวเราถึงไหน เฮ้ย
Cuida de ellos como cuidas de mí y ayúdanos a cumplir nuestra misión con éxito.
มา
Que otorganos el Señor la paz en el cielo.
สีเหลืองจะเท่าไหนวะ อูรา
Sarah, what's my first target?
ซาร่าเราฉันต้องไปไหนอากาซิเมต
Hey, felt like going solo, huh?
โอเคตามมาร์คไป เลย
Well, at least you got me.
อาจจะเป็นด่านร้อนนะเป็นบ่อน้ำพุ
I've sent you the coordinates for the last known position of the scout unit.
ร้อน Scout Unit
Hopefully we find him in one piece.
ไป Scout Unit ไหนวะ
Be careful, though.
ไปเคลียร์ unit ให้เสร็จแล้ว มาดีเอามาดี ครับ
See that old drone? If you bring it down, I should be able to access the data and see what it's carrying.
โอเคโดรนก็จะช่วย ถ้ายิงก็ไม่มันห้ามยิงอะไรเออ โอเคมาถึงจุด
Oh, crap.
ตำแหน่งละ
We got a whole mess of dinos here.
ฆ่าได โน
Could you clear them out?
ก็บอกให้ฆ่าไงก็บอกให้ฆ่าไง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไป
Grenade out!
เกเรตไป อู้เยอะเยอะเยอะ เกเรตไปหน่อย
Grenade! Grenade out!
อืมนั่นแหละ จะถึกเกินไปแล้วนะ โดนเกเรตแค่นี้ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคอะไรอีก อ๋อ วู้ฮู้ อือฮึ
God, oh, oh no. Those poor people. See if their logs are still on.
โห ตายหมดเลยเนี่ย ไปอ๋อไปช่วย อ๋อแสดงว่าเราต้องยิงโดรนมาแล้วก็มาระเบิดบึ้มนี้ใช่ไหม Use a scout T-rex นั่นไงว่าแล้ว เจอ T-rex
It's up to us to complete their mission.
จาก part เมื่อกี้เลย มัน เห็นน่ะ
Sounds like they got a tracker on the T-Rex. If we send down a scanner, we should be able to locate her nest.
X กด X ทำไมอ่ะ กดแรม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 ตัวไหนวะ ไม่รู้จัก อันนี้ไม่รู้จัก อืม
Requesting payload.
เอาไปทำอะไร อือฮึ เอา เฮ้ยเผื่อหน่อยก็ดีนะ
Home delivery. I'll send it off to the station.
อ๋อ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 ล้มล้มอ๋อ มาเอาตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เห็นอยู่แมปนึงมันอยู่แถวนี้อ่ะ โอ้ Use a scanner Fight the T-Rex net โอเคกูต้องเข้าไปใช่ไหม เข้าไปในใจกลางภารกิจ คือกูต้องไปหา T-rex ทำไมมึงไม่มาร์คให้กูเลยวะ กูแค่มายิงเฉยๆเนี่ย นั่นไง เฮ้ย อะไรนึกว่าอมตะไอเวน อะไร อยู่ดีก็โดนสปอนมาแล้วก็ตาย เป็นหาอะไร อุ๊ยคำหยาบ อะไรอ่ะ อะไร ดีใจอะไรกัน เอ๊ะ ดีใจอะไรกันฮะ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  เฮ้ย เฮ้ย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 ตัวนี้มันกำการยาก มาวะมาลองดูช็อตกันหน่อย ตัวอะไร อืม
Great. Camp is in order.
โอเค เปิดแคมป์ แล้ว
Feel free to resupply if you need it.
สามารถ resupply ฟรีได้ หลายๆเวียน supply อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ น่าจะได้ขึ้นเขาไป รอตีหน่อย มาดีครับ อืมก็มาดีครับ เรียกแล้วมาเอาเกียร์เน็ตเรียกเลยเนี่ย เออ เกียร์เน็ตเอา ยังไงล่ะยังไงล่ะ ตัวลอย ลอยดีพวกมึง โอ้ย โอ้ย ตัวแตก ตัวแตก หนึ่งนัดหนึ่งศพว่ะ เฮ้ยอะไรอะไร เอามาดีเอามาดี อือฮึฮึ T-rex มันอยู่ไหน นำสเกล ไหนรถมันอยู่ตรงไหน มันให้กูแรมสเกลอีกแล้วเอายังไงรถ
Requesting payload.
ชึบ แป๊บ มา อืม อุ้ย
Great, we can always use more supplies.
หนึ่งนัดหนึ่งศพอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าอย่า มีบัฟ มีบัฟแล้วห้าวใช่ไหมมีบัฟแล้วห้าวอุ้ยเฮียเฮียอุ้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 ย มีบัฟแล้วห้าวมีบัฟแล้วห้าว อุ้ยโดนอะไรวะ มีบัฟแล้วมันห้าวอย่างนี้เหรอ
Healing up.
Healing up พอแล้ว โอเค
Requesting supplies here.
เฮ้ยกับจะละอื้อเก็บไม่ทัน
Pay attention. Area could be crawling with them.
อ๋อ มันก็กิน area นี้นะ เดินไปสำรวจแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาหา T-rex เฉยๆ โอเค ไม่มีอะไรละ โอเค มันนอกพื้นที่ละ กลับ อืม มันก็ไม่มีแล้วนะ อืม รอต้อนรับกูอยู่เลยนะขากลับเนี่ย
Grenade!
เกเนตมา เหมือนในในว่าขากลับมันจะมีของดี ยังไงไม่รู้ว่ะ
Dino is down.
สปอนขึ้นใหม่ สปอนขึ้นใหม่ได้ไงวะ อือฮึเอาไตมา โอเค เมื่อกี้เราขึ้นบนใช่ไหม มา ต่อมาลงล่าง T-rex อยู่ไหน ต้องโดนใช่ไหมทำให้ตามโดนดูสิ
Don't like the look of this area. Stay sharp.
อะไรอ่ะ กลับอีกแล้ว ไม่ใช่พื้นที่นี้ แต่พื้นที่มันคนเยอะมากเลยนะ นั่นไง ของแถมถ้าออกจากพื้นที่
Not so rough now, Dios mío.
ของแถมออกจากพื้นที่แล้วเนี่ย เฮ้ย มาดิ มาดิครับ อู้ อัดหน้าแม่งเลย อยู่ไหนวะ T-rex ออกจากแมปยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาตรงนี้ก่อน อ่ะ มาร์คใหม่ อยู่ไหนวะ มันให้ X to RAM
Need a payload.
สแกนอะไร แล้วอะไรครับ อู้ยแสดงว่ามันเห็น เฮ้ยเหี้ยนี่มาเยอะเกิน เริ่มละ เริ่มละ จัดเต็มเลยครับ หา ยังไม่เจอเหรอ อู้ยังไม่เจอแล้วเนี่ย กูไปสแกนตรงไหนวะ เราต้องหาร่องรอยของ T-rex ผิดพลาดมาหันนั่นแหละ อ๋อนี่มัน
Taking a stim.
อืม นั่นแหละเรียกมาอีกแล้วเรียกแขก อืม ไปเจออีก ไหนลองไป mark ใหม่ ไอเราเดินทั่วหา T-rex ก็ยังไม่เจอนะ โอ้ย โอเค มาเช็คตรงนี้หน่อยดิ น่าจะเนินนี่แหละ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ทางเนี้ย ทางเนี้ยเหรอ โอเค มาถูกใช่ไหม อืม อะไรวะ
Oh, oh, I see a radar relay. You mind reactivating it?
อือฮึ แล้วไงต่อ อ้าวไอสัตว์ภารกิจหลักกูฆ่า T-rex นะเหี้ย กลับไปใหม่เลย
Eyes peeled. Might be walking into a lot of resistance. Need a payload.
That looks like a Rex nest, all right. Let me know where you want the egg
ยังไงเจอสักทีนะไอเวน
handling equipment.
ลังมึงเนี่ย มา
Requesting supplies.
ลมเลยสัตว์ โอเคมา supply ของ อย่างชอบเลย โอเค มา เราต้องไปเก็บอะไรนะ
You found the eggs. Picking up something.
อ๋อไข่ T-rex
Oh crap, I think she's home.
ไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยงเลยสัตว์ ใจเย็นพี่ ต้องการสองฟองใช่ไหม
Rex!
T-rex วู้ฮู้โอ้โหนั่นแหละ รีบรีบต้องแดดแล้ว ฟองนึงอีกฟองนึง ใจเย็นพี่นั่นแหละ แดดทันวู้ฮู้กูไปก่อนละ อย่านะอย่าอย่าไอ้เหี้ยสี่ฟอง ไอ้พ่อเล่นไอ้ สัตว์
That's great. Um, so we're going to need a few more. Sorry, but you're gonna have to go back in.
Still got it, Ortega.
ขโมยไข่สี่ฟอง
Healing up.
อย่างานหยาบเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว เออเออเออเอ้ยพี่พี่ เอาเกียร์เน็ตไปสัตว์
Please, stay dead.
อย่าอย่าอย่า เดินหารังเป็นชาติไอ้เหี้ย
Grenade!
กูพอ โอ้โหไอ้สัตว์ลูกมึงเป็นของกูแล้วเอาเก็บเก็บเก็บดีดิ ไอสัตว์เก็บกูจะเก็บเออนั่นแหละ ไหนไหน อูราอูราอูราไม่ไหวไอสัตว์ ไอ้เหี้ยไข่ตั้งสี่ฟอง อุชอ อุชอ
Patching up.
มาดิมาดิมาดิ รออะไรครับพี่ หากูไม่เจอสิ ฟองหนึ่งฟองหนึ่งฟองหนึ่ง ชอบ หลุดหลุดมาดิ อ่าเออแดดไม่ทัน <laughs> แดดไม่ทัน ใช่ไหมนะ แล้วก็
Grenade!
ทางนี้ครับมาข้างนอกนะ มาข้างนอกนะไอ้วิน เหี้ยพระอิฐเก็บตั้งสี่ฟอง
Great, those should do it. Fantastic work.
เฮ้ยกูต้องฆ่าไดโนเสาร์
We get a lot of data.
ก่อน
I'm sure this will help us fight back. I'm marking down nearby extraction points. When you want to get back home, just let me know and I'll send the raft.
อะไรล่ะ อะไรก็มาดิครับ
Grenade! I want shot on that rope! Throwing grenade!
อืมเอากินเน็ตไป อือหือพื้นที่หาแดก <laughs> หาแดกไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โห รู อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่ขอโทษครับ พี่พี่คราวหน้าผมจะไม่ขโมยไข่พี่แล้ว
Ah, really needed that.
อืม อืม อู้ <laughs> เหยียบกูเหมือนเดิมอีกอืมแดดไปเลย ไกลสุด ต้องหนีแล้วว่ะ ออปชั่นเพิ่มเติมเหรอ อาฆาตกูขนาดนั้นเลย <laughs> เฮ้ยมาดิไปไหน
In need of supplies.
สุดอุตส่าห์เดินหาทั่วแมป พี่เดือดจริงวะ
Taking a stim.
มา ก็มาดิครับ
The raft is on its way.
อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้โหมาจัดเต็มเลยครับ วู้ฮู้ เกเนตใช้หมดแล้วอะ โอ้โหยี่สิบสี่วิ มามาเหี้ยนึกว่า T-rex มาดี อูราอุ้ย อืม ไม่โดนทั้งนัดเบาทุก
The raft is closing in.
นัด
Should be there any second now.
อืมโอเคขวดไปครับ ขวดไป ขวดได้ขวดไปอ่ะขวดได้ขวดไปขวดได้ขวดไป ขวดได้ขวดไปขวดได้ขวดไป
The raft has touched down and is ready to go.
Everyone in. Move.
ไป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 
Vamos!
วู้ ดอดีอ่ะ
Today is a tragic day. The brave people who lost their lives in the name of science should not.
ไอ้เหี้ย พอแล้วนะไอ้ที่ไปขโมยไข่ T-rex ไอ้เหี้ย
However,